สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันก้าวสู่การเกิดผลมาก ตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาคสามนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบเจ็ด แล้ว เรามาถึงกิจการอัครทูตบทที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับ ผมจะสรุปย่อๆดังนี้ เมื่อท่านเปาโลเดินทางถึงกรุงโรม เขาก็ได้เจอกับพี่น้องคริสเตียนชาวยิวมาต้อนรับเขาที่บริเวณหมู่บ้านสามโรงแรม คงจะมีโรงแรมอยู่สามแห่งในหมู่บ้านนี้นะครับ ซึ่งก็คงเอาไว้รับนักท่องเที่ยวกำลังครับ พอเปาโลได้เห็นพี่น้องคริสเตียนเหล่านี้ในกรุงโรมมาต้อนรับก็ใจชื้น ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็มีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นนะครับ จากนั้นพระเจ้าก็อวยพรให้ท่านเปาโลไม่ต้องไปเข้าคุกนะครับ เขาได้รับอนุญาตให้อยู่ตามลำพังได้โดยเขาก็ไปเช่าบ้านแห่งหนึ่ง ที่มีทหารโรมันเพียงคนเดียวเป็นผู้คุม คล้ายๆเป็นนักโทษทางการเมืองที่ถูกกักบริเวณนั่นแหละครับ แต่ก็อยู่อย่างสบายในบ้านพักของตน สามวันต่อมาท่านเปาโลได้เชิญบรรดาผู้นำชาวยิวมาประชุมที่บ้านเขา ตรงนี้คุณจะต้องเข้าใจบริบทนิดหนึ่งคือ ย้อนกลับไปในวันเทศกาลเพนเทคอสต์ที่เหล่าสาวก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนอธิษฐานกันในห้องชั้นบน จำได้ไหมครับ ก็มีชาวยิวที่อาศัยกระจัดกระจายในประเทศต่างๆ เดินทางไปเยรูซาเล็มเพื่อร่วมเทศกาลวันเพนเทคอสต์นะครับ แล้วก็ในวันนั้นเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ลงมายังสาวก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่ห้องชั้นบน แล้วพวกเขาก็พูดภาษาหลายๆประเทศได้เพื่อให้ชาวยิวที่มาจากประเทศต่างๆ ฟังรู้เรื่องนะครับ แล้วท่านเปโตรก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เทศนาประกาศข่าวประเสริฐจนมีคนยิวรับเชื่อถึง สามพัน คนในวันนั้นเลย จำได้ไหมครับ และในวันนั้นเองก็มีชาวยิวบางคนที่อาศัยอยู่ในกรุงโรมนะครับ ซึ่งก็ได้เดินทางมาที่เยรูซาเล็ม แล้วก็ได้มายิน ได้ได้ยินข่าวประเสริฐจากท่านเปโตรในวันนั้นด้วย จึงได้เป็นคริสเตียน แล้วก็กลับบ้านไปที่กรุงโรม ซึ่งก็คงจะเป็นคนยิวกลุ่มนี้นี่แหละครับ ที่ได้มาประชุมที่บ้านเปาโล และก่อนที่ท่านเปาโลจะมาที่กรุงโรม เปาโลก็เคยเขียนจดหมายฝากส่งมาถึงพวกเขาแล้วนะครับ ตั้งแต่ยังไม่เคยเจอหน้ากัน ใจความในจดหมายฝากอยู่ในหนังสือโรมนะครับ ก็อธิบายให้พวกเขาได้เข้าใจถึงความรอดที่มาทางความเชื่อโดยพระเยซู คุณไปอ่านได้ในพระคัมภีร์โรมนะครับ เป็นจดหมายฝากของเปาโลที่ส่งไปถึงชาวยิวในกรุงโรม ตั้งแต่เปาโลยังไม่เคยได้มากรุงโรมเลยนะครับ จดหมายฝากคืออะไร จดหมายฝากก็คือจดหมายเวียนนั่นแหละครับ เพราะคริสตจักรสมัยนั้นเป็นคริสตจักรเครือข่ายบ้าน มีหลายร้อยบ้านในกรุงโรมลิงก์ถึงกันเป็นเครือข่าย ไม่ได้มีโบสถ์ที่เป็นอาคารเหมือนสมัยนี้นะครับ เมื่อมีจดหมายฝากมาถึงก็จะเวียนกันอ่านไปตามคริสตจักรบ้านต่างๆ และก่อนจะเวียนไปเมืองอื่นในละแวกใกล้เคียง ก็จะมีการคัดลอกเป็นสำเนาเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วจึงส่งต้นฉบับเวียนไปที่เมืองอื่นๆ ดังนั้นแม้เวลาจะผ่านไป สองพัน กว่าปีแล้ว เนื้อความในจดหมายฝากก็จะมีความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีสำเนาหลายฉบับอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ บางฉบับเสียหายไปก็ยังมีฉบับอื่นมาเทียบเคียงได้นะครับ จึงทำให้พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม เอ้ย พันธสัญญาใหม่ ที่เป็นจดหมายฝากของท่านเปาโลประมาณ สิบสาม ฉบับ จึงมีความถูกต้องแม่นยำสูงนะครับ และเนื่องจากสมัยนั้นชาวยิวอยู่ในการปกครองของกรีกและโรมัน จึงมีการใช้ภาษากรีกอย่างแพร่หลาย และพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ จึงเขียนด้วยภาษากรีกนะครับ คือถ้ายังเป็นภาษาฮีบรูแบบพันธสัญญาเดิม มันก็คงทำให้ข่าวประเสริฐเผยแพร่ไปทั่วโลกได้ยากนะครับ ซึ่งทุกอย่างนี้ก็ล้วนเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมตามแผนการของพระเจ้า ทำให้ความรอดไปถึงชาวต่างชาติทั่วโลกได้ ไม่จำกัดเฉพาะชาวยิวนะครับ เมื่อท่านเปาโลเชิญผู้นำยิวมาที่บ้าน เขาก็พาชาวยิวอีกหลายหลายคนในกรุงโรมมาพบท่านเปาโลที่บ้านเช่าของท่านด้วยนะครับ เมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วท่านเปาโลก็โบกมือกล่าวปราศัยทำนองว่า พี่น้องที่รักทั้งหลายครับที่ผมเป็นนักโทษมาถึงกรุงโรมนี้ ผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำผิดต่อพี่น้องร่วมชาติ ไม่ได้ทำผิดกฎบัญญัติโมเสสหรือธรรมเนียมยิวเลย พวกคนที่เยรูซาเล็มไต่สวนผมแล้วเห็นว่าผมไม่มีความผิดใดๆที่สมควรแก่การประหาร และก็จะปล่อยตัวผมด้วยนะครับ แต่ว่าพวกคนยิวในเยรูซาเล็มบางคนไม่ยอม ผมจึงต้องถวายฎีกาถึงซีซ่า และที่เชิญพวกคุณมาประชุมนี้ เพราะที่ผมถูกล่ามโซ่อยู่นี้ก็เป็นเพราะการประกาศข่าวประเสริฐสำหรับชนชาติอิสราเอลและผู้คนทั่วโลกครับ ตรงนี้ท่านเปาโลพูดในทำนองนี้ก็เพราะเขามาถึงโรมในสภาพโดนล่ามโซ่เป็นนักโทษ เขาก็เกรงว่าพี่น้องในโรมจะเข้าใจผิด จึงรีบพูดให้เข้าใจถูกต้องซะก่อน เพราะเขาเกรงว่าอาจจะมีพวกยิวจากเยรูซาเล็มตามมาป่วนมารังควานและใส่ร้ายป้ายสีเขาอีกนะครับ แต่ในข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็ปรากฏว่าพวกยิวในกรุงโรมตอบว่า คุณเปาโลครับ พวกผมไม่ได้รับจดหมายใดๆจากเยรูซาเล็มที่พูดพาดพิงกล่าวหาคุณเปาโลเลย และก็ไม่มีพี่น้องคนใดที่มาจากที่นั่น มารายงานหรือพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับตัวคุณเลยครับ พอได้ยินดังนั้นท่านเปาโลก็โล่งใจที่ไม่มีใครมาป่วนมารังควานเขาอีกในกรุงโรมนะครับ เพราะว่าระยะทางจากเยรูซาเล็มถึงโรมมันก็ไกลมากๆเลยนะครับ ประมาณ สี่พัน กว่ากิโลเมตรเลย พอๆกับกรุงเทพไปปักกิ่งนั่นแหละครับ แล้วพวกยิวในโรมก็กล่าวต่อไปว่า ไหนๆคุณเปาโลก็มาไกลถึงกรุงโรมแล้ว พวกเราก็อยากจะได้ยินได้ฟังจากปากของคุณโดยตรงนะครับ ถึงเรื่องราวข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์ เพราะพวกเราได้ยินมาว่าหลายๆแคว้นต่างก็มีคนพูดติเตียนต่อต้านนิกายเยซูนี้ เขาใช้คำว่านิกายเยซูนะครับ ก็เพราะคิดว่าคงจะเป็นความเชื่อใหม่ที่แตกแยกออกจากนิกายของศาสนายิวหรือศาสนายูดาห์นั่นแหละครับ ซึ่งก็หมายถึงนิกายคริสเตียนของพวกเรานั่นเอง ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเหตุใดคริสเตียนจึงถูกติเตียนต่อต้านจากหลายๆคนทั่วแคว้นต่างๆของจักรวรรดิโรมัน เพราะอะไรครับ สำหรับผมพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่ได้ประทานเรม่าตรงๆ แต่ทรงเร้าใจและทรงนำให้ผมไปค้นคว้าบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้ จึงได้รู้ว่าสาเหตุที่นิกายคริสเตียนถูกติเตียนต่อต้านจากหลายๆแคว้นในจักรวรรดิโรมันนั่นก็เป็นเพราะคริสเตียนเราจะเชื่อพระเจ้าองค์เดียวนะครับ แต่พวกโรมันจะเชื่อในเทพเจ้าหลายองค์ รวมถึงยกย่องให้จักรพรรดิซีซ่าเป็นเทพเจ้าองค์หนึ่งด้วยนะครับ แต่คริสเตียนเราไม่นมัสการซีซ่า เพราะเรานมัสการพระเจ้าผู้สูงสุดเท่านั้น ดังนั้น จึงไม่เป็นที่พอใจของหลายๆแคว้นในจักรวรรดิโรมันนะครับ ในข้อ ยี่สิบสาม จากนั้นวันต่อมาผู้นำยิวก็นัดพบเปาโลอีกครั้ง โดยได้นำผู้คนจำนวนมากมาประชุมอีกนะครับที่บ้านเช่าของท่านเปาโล และก็ประชุมกันตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย แล้วท่านเปาโลก็ได้โอกาสประกาศข่าวประเสริฐโดยยกเหตุผลอ้างอิงจากหนังสือธรรมบัญญัติของโมเสสและหนังสือผู้เผยพระวจนะที่เล็งถึงพระเยซูก็คือพระเมสสิยาที่มาไถ่บาปให้แก่ชาวโลกและชาวยิวนะครับ พวกเขาฟังแล้วก็โต้เถียงกัน บางคนก็เชื่อเห็นด้วย แต่บางคนก็ไม่เชื่อและขอตัวกลับบ้าน เปาโลจึงพูดทิ้งท้ายโดยยกคำของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ที่กล่าวไว้ว่า จงไปหาชนชาตินี้และบอกพวกเขาว่าเจ้าจะฟังแล้วฟังเล่าแต่ไม่มีวันเข้าใจ เจ้าจะดูแล้วดูเล่าแต่ไม่มีวันมองเห็น เพราะจิตใจของชนชาตินี้ดื้อด้านไป พวกเขาแทบจะไม่เอียงหูฟัง และพวกเขาได้ปิดตาตนเองเสีย มิฉะนั้นแล้วพวกเขาคงจะได้เห็นด้วยตาได้ยินกับหูเข้าใจด้วยจิตใจ แล้วหันกลับมา แล้วเราจะรักษาพวกเขาให้หาย ตรงนี้เรม่าที่ผมได้รับคือ เวลาประกาศข่าวประเสริฐมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรับเชื่อกันไปทั้งหมดนะครับ มันก็จะมีบางคนที่เชื่อ บางคนก็แค่เฉยๆสนใจ บางคนก็เฉยๆ บางคนก็ต่อต้านไม่เชื่อปะปนกันไปนะครับ ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องท้อแท้หรือเศร้าเสียใจตำหนิตัวเองนะครับ การประกาศข่าวประเสริฐมันเป็นการแบ่งปันความเชื่อของคุณ คนที่เชื่อก็เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาใจเขาให้เห็นความจริง ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็เพราะเขายังเหนียวแน่นกับความเชื่อเก่า แล้วก็ปฏิเสธการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในส่วนของคุณ แล้วอธิษฐานเผื่อทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง ที่เหลือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะทำต่อเองนะครับ พี่น้องที่รักคนที่ปฏิเสธไม่เชื่อคำพูดของเปาโลส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพวกยิวนะครับ พวกยิวหัวโบราณที่ยังเคร่งครัดกับพันธสัญญาเดิม คนเหล่านี้แม้จะได้ยินได้ฟังได้เห็นแล้วก็จะไม่เข้าใจและไม่เชื่อ คนพวกนี้จะไม่ได้รับพระคุณความรอดที่มาทางความเชื่อในพระเยซู แต่พวกเขาก็ยังคงพยายามทำตัวเองให้รอดโดยการรักษาธรรมบัญญัติ ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ พระคัมภีร์กล่าวว่ามนุษย์เราทุกคนล้วนเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ไม่มีใครสามารถทำความดีได้ถึงมาตรฐานสูงสุดของพระเจ้าได้เลย ก็มีแต่พระเยซูคนเดียวเท่านั้นที่ไม่เคยทำบาปเลยนะครับ ดังนั้นคนที่ไม่เชื่อพวกนี้จึงหล่นจากพระคุณพระเจ้าที่มาทางพระเยซูคริสต์ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ปัจจุบันก็คือชนชาติอาหรับและคนยิวที่ยังนับถือศาสนายูดาห์นะครับ คนสองกลุ่มนี้ยังไม่ยอมเชื่อว่าพระเยซูคือพระเมสสิยา ไม่เชื่อว่าพระเยซูเป็นลูกแกะของพระเจ้าที่มารับโทษบาปแทนมนุษยชาติทั้งโลก และคนยิวที่นับถือศาสนายูดาห์ก็กำลังทำสงครามกับคนอาหรับแย่งดินแดนอิสราเอลกันอยู่ตอนนี้ คริสเตียนเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามนี้นะครับ ก็ล้วนเป็นพวกยิวที่ไม่เชื่อพระเยซูและต่อสู้กับกลุ่มชาวอาหรับที่เชื่อในอัลเลาะห์ของพวกเขานะครับ ในข้อ ยี่สิบเก้า ท่านเปาโลจึงกล่าวต่อไปว่า ฉะนั้นบัดนี้ความรอดจึงได้แผ่ขยายออกไปสู่ชาวต่างชาติแล้ว เพราะพวกเขาฟังและเชื่อในข่าวประเสริฐ พี่น้องที่รักตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าเปาโลไปที่ไหนก็จะพยายามไปประกาศกับชนชาติยิวก่อนนะครับ แล้วค่อยขยายผลไปประกาศกับชาวต่างชาติในประเทศนั้นๆ และเปาโลก็ได้ใช้บ้านเช่าของเขาในกรุงโรม ก็เป็นคล้ายๆคริสตจักรบ้านนะครับ เอาไว้ต้อนรับผู้คนที่มาหาเขา คือตอนนั้นเขาคงจะอายุมากแล้วพระเจ้าจึงทำให้เขารับใช้แบบสบายขึ้นหน่อยนะครับ โดยพักอาศัยอยู่ในบ้านที่สะดวกสบาย มีทหารโรมันคนเดียวเท่านั้นกักบริเวณเอาไว้ เปรียบเสมือนได้มีบอดี้การ์ดคุ้มครองเขาไปด้วยในตัว และพระเจ้าก็ทรงชักนำผู้คนมาหาเขาเองที่บ้านของเขา เพื่อฟังเขาประกาศเรื่องอาณาจักรพระเจ้าและสอนเกี่ยวกับพระกิตติคุณพระเยซูคริสต์นะครับ โดยที่ก็ไม่มีใครมาขัดขวางอีก อยู่ในบ้านเช่าที่กรุงโรมยาวนานถึงสองปีเลยนะครับ แล้วพระคัมภีร์หนังสือกิจการอัครทูตก็จบลงห้วนๆตรงนี้นะครับพี่น้อง ลูกาก็ได้มาอยู่กรุงโรมกับท่านเปาโลชั่วระยะหนึ่ง ทิโมธีเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรเอเฟซัส ก็ได้แวะมาเยี่ยมเยียนท่านเปาโลเป็นครั้งคราว ช่วงหลังท่านลูกาก็คงจะกลับไปเยรูซาเล็มแล้ว พระคัมภีร์หนังสือกิจการอัครทูตจึงจบลงห้วนๆตรงนี้นะครับ อ้อก็มีเสริมนิดนึง คือในขณะที่ท่านเปาโลถูกกักบริเวณที่บ้านเช่าในกรุงโรมสองปีนั้น ท่านก็ได้ใช้เวลาว่างเขียนจดหมายฝากหลายฉบับ ส่งไปหนุนใจและเสริมสร้างพี่น้องคริสเตียนที่คริสตจักรเอเฟซัส คริสตจักรโคโลสี คริสตจักรฟิลิปปี ซึ่งท่านได้ก่อตั้งไว้ในดินแดนจักรวรรดิโรมันนะครับ รวมถึงเขียนจดหมายฝากส่วนตัวไปถึงคนที่ชื่อฟิเลโมน ซึ่งเป็นลูกศิษย์รักของท่านอีกด้วยนะครับ พี่น้องที่รักสำหรับซีรีส์นี้เรามาถึงวันนี้วันที่ สามสิบเจ็ด แล้ว เรายังมีเวลาเฝ้าเดี่ยวเหลืออีก สาม วันสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าเราก็ได้อ่านพระคัมภีร์กิจการอัครทูตจนจบแล้ว ดังนั้นผมจะขอนำจดหมายฝากของท่านเปาโล สามฉบับที่เขียนในขณะอยู่ในคุกที่กรุงโรม อ๋อ ไม่ได้อยู่ในคุกนะครับ อยู่ในบ้านเช่าที่กรุงโรม สองปีนั้น ที่ท่านได้เขียนไปถึงคริสตจักรสามแห่ง มาใคร่ครวญขอเรม่าจากพระเจ้ากันจนครบ สี่สิบ วันของซีรีส์นี้นะครับ คือเอเฟซัส โคโลสี และฟิลิปปี โดยจะพยายามสรุปย่อๆให้ได้ครบ สามเล่มนี้ภายใน สาม วันที่เหลือของซีรีส์นี้นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เร้าใจให้ผมอยากรู้ว่าหลังจากครบ สอง ปีแล้ว ท่านเปาโลทำอะไรต่ออีกครับ โดยที่คุณหมอลูกาไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือกิจการ ผมจึงไปค้นคว้าเพิ่มเติมแล้วก็ได้พบว่าภายหลังจาก สอง ปีที่ถูกกักบริเวณแล้ว มีเรื่องเล่ากันว่าท่านเปาโลก็ได้รับอิสรภาพได้เดินทางไปเป็นมิชชันนารีอีกนะครับ เพราะเปาโลไม่ได้ถูกนำไปไต่สวนต่อหน้าซีซ่า คงจะหมดอายุความ สอง ปีนะครับ จึงไม่ได้ถูกนำคดีขึ้นไต่สวน และก็มีวรรณกรรมคริสเตียนในสมัยแรกๆ มีการกล่าวถึงการเดินทางในรอบอื่นๆของเปาโล ซึ่งคุณหมอลูกาไม่ได้บันทึกไว้ และก็มีครั้งหนึ่งที่ไปถึงประเทศสเปนเลยนะครับ ต่อมาท่านเปาโลก็ถูกจับขังคุกในกรุงโรมสมัยของจักรพรรดิเนโร ซึ่งเปาโลก็ได้เขียนจดหมายฝากฉบับสุดท้ายไปถึงทิโมธีสองฉบับนะครับ ก็คือหนึ่งทิโมธีกับสองทิโมธีไงล่ะครับ ต่อมาหลังจากเปาโลตายแล้ว ผู้เชื่อนิกายคาทอลิกในกรุงโรมก็ได้สร้างวิหารเปาโลขึ้น พวกเขาเรียกเปาโลว่าเซนต์ปอล หรือเซนต์เปาโลนั่นเอง เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่ท่านนะครับ เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ คุณอาจจะรู้สึกว่า ท่านเปาโลมีบทบาทมากเลยในการประกาศข่าวประเสริฐ และก็ดูเหมือนอัครสาวกอีกสิบสองคนไม่ค่อยจะมีบทบาทอะไร แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ทั้งสิบสองคนก็เป็นมิชชันนารีเดินทางไปประกาศในหลายๆแห่งหลายๆประเทศ แต่เนื่องจากคุณหมอลูกามักจะเดินทางไปกับเปาโลแทบทุกทริป จึงได้มีเรื่องราวบันทึกการเดินทางของเปาโลมากกว่าคนอื่นๆ ตัวอย่างเช่น ท่านยอห์นก็ได้เป็นมิชชันนารีไปประกาศในหลายแห่ง แล้วก็ไปถึงกรุงโรมเหมือนกันนะครับ และเมื่อท่านยอห์นตายแล้ว ผู้เชื่อนิกายคาทอลิกในกรุงโรมก็ได้สร้างวิหารเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ท่านยอห์นด้วย ชาวคาทอลิกเรียกว่าวิหารเซนต์จอห์นไงล่ะครับ ก่อนตายท่านยอห์นถูกเนรเทศไปเกาะปัตมอส และก็ได้รับนิมิตจากพระเยซู จึงได้เขียนหนังสือพระคัมภีร์วิวรณ์เป็นคัมภีร์เล่มสุดท้าย ซึ่งทำนายอนาคตอวสานโลกเอาไว้นะครับ ดังนั้นคัมภีร์ไบเบิลจึงเป็นหนังสือที่เป็น บันทึกเรื่องราวมนุษยชาติ เริ่มตั้งแต่วันสร้างโลกและวันอวสานโลกนะครับ บรรจุไว้ด้วยแผนการของพระเจ้าที่ล้วนมุ่งมายังพระเยซูคริสต์ พระเจ้าที่มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อช่วยโลกให้รอดพ้นจากการถูกพิพากษาบึงไฟนรกและได้มีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์กับพระองค์นะครับ จบซีรีส์นี้แล้วผมก็ กะว่าจะต่อด้วยภาคสี่นะครับ แผนการของพระเจ้าภาคสี่ ซึ่งในภาคสี่เราจะใช้หนังสือวิวรณ์นะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจแผนการของพระเจ้ายาวไกลไปถึงอนาคตวันอวสานโลกเลยนะครับ มันก็จะทำให้ เราเป็นคริสเตียนที่ได้รู้ได้เข้าใจแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างถ่องแท้ ภาคหนึ่งก็ตั้งแต่วันเริ่มสร้างโลก แล้วก็ ภาคสองก็จะเป็นเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ ภาคสามก็จะเป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ภาคสี่ก็จะเป็นการทำนายวันอวสานโลกนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแผนการของพระเจ้า อย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ สำหรับท่านยากอบ คนที่เป็นอัครทูตนะครับ ก็ได้ประกาศในเยรูซาเล็มแล้วก็ตายเป็นคนแรกนะครับ แต่มียากอบอีกคนที่เป็นน้องชายของพระเยซู แม้ไม่ได้เป็นอัครทูตแต่ก็ได้เป็นผู้นำหลักในกรุงเยรูซาเล็มนะครับ สำหรับท่านมัทธิวท่านก็เป็นมิชชันนารีไปประกาศถึงเอธิโอเปียเลยนะครับ ส่วนบาโทโลมิวหรือนาธานาเอลก็เป็นมิชชันนารีไปประกาศที่ทวีปเอเชียนะครับ แอนดรูก็เป็นมิชชันนารีไปประกาศที่ประเทศกรีกนะครับ โทมัสเป็นมิชชันนารีไปประกาศที่ประเทศอินเดียและก็ตั้งคริสตจักรที่นั่นด้วยนะครับ พระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกว่าอัครทูตแต่ละคนตายอย่างไรมีแค่ยากอบคนเดียวที่บันทึกไว้ว่าตายด้วยดาบนะครับ แต่พระคัมภีร์จะเน้นว่าทุกคนล้วนกล้าหาญและยอมตายเพื่อความเชื่อในข่าวประเสริฐ พี่น้องที่รักพวกเราลองคิดดูนะครับถ้าพระเยซูไม่ได้เป็นขึ้นจากความตายจริงๆแล้วก็มาพูดคุยมากินขนมปังกับปลาย่างด้วยกันกับพวกเขาจะจะเป็นเวลาถึงสี่สิบวันก่อนเสด็จสู่สวรรค์พวกเขาก็คงจะไม่ยอมตายเพื่อประกาศความจริงเรื่องนี้แน่ๆจริงไหมครับ คงจะไม่มีใครยอมตายเพื่อที่จะโกหกต่อชาวโลก และด้วยการยอมยืนหยัดต่อความจริงนี้แม้จะต้องถึงตายก็ยอมมันจึงทำให้ข่าวประเสริฐนี้กระจายออกไปทั่วโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าพวกเราหมดเวลาบนโลกก็อย่าพลาดไปจับมือขอบคุณเหล่าอัครสาวกสิบสองคนในสวรรค์ที่ทำให้พวกเราไม่ได้หล่นจากพระคุณของพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาละครับพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อยังเหลือเวลาอีกสามวันสำหรับซีรีส์นี้ ผมจะแบ่งปันเรม่าจากหนังสือจดหมายฝากของท่านเปาโลที่เขียนในขณะถูกกักบริเวณในกรุงโรมนะครับ ได้แก่เอเฟซัสโคโลสีและฟิลิปปี จะสรุปย่อๆจนครบสามเล่มภายในสามวันที่เหลือนะครับ อย่าพลาดติดตามเฝ้าเดี่ยวด้วยกันต่อไปจนจบซีรีส์นี้นะครับ แล้วคุณก็จะได้รู้ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าพระเจ้ามีแผนการต่อชาวโลกอย่างไรรวมถึงตัวคุณด้วยเพื่อจะได้ปรับชีวิตให้สอดคล้องกับแผนการของพระเจ้าและก็จะได้มีชีวิตที่เกิดผลมากเป็นไปตามแผนของพระเจ้าครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันคำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัว มีคำเตือนสติในเรื่องใดบ้างมีคำหนุนใจและเสริมสร้างในเรื่องใดบ้าง คุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์และจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรเพื่อให้ชีวิตคุณเกิดผลมากและเป็นไปตามแผนของพระเจ้าครับ ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพร